โอเคครับทุกคนต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเยอะมากนะครับทุกคนว่า ทำไมพี่ไม่โหลดหน้าลงนะครับทุกคน ทำไมพี่ไม่โหลดหน้าคัน125ลงนะครับทุกคนคือว่าจัดทรง125ใหม่แล้วคนเราจะเป็นโหลดเราจะเอา แกนโช้คไปตัดนะครับใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ก็ พากันโหลดกันกี่นิ้วนะครับทุกคนคือผมน่าจะไปตัด2นิ้วแล้วก็โหลดลง ทรงรถก็จะประมาณนี้นะฮะคือเราโหลดหน้าไป2กี่นิ้วนะว่าจะมา
ก็ประมาณ
3 นิ้ว
3
คือเราตัดไป3นิ้วนะครับ โช้คด้านหลังก็จะประมาณ280
ตรงเนี้ยนะมันหยิบชอบผสมนะเฮ้ยหนุ่มนี่มันกันได้ขนุนจะลงเรือ
โอเคครับทุกคนต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วผมวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้คือ มีน้องๆถามมาเยอะมากนะครับทุกคนว่า ทำไมพี่ไม่โหลดหน้าลงนะครับทุกคน ทำไมพี่ไม่โหลดหน้าคัน125ลงนะครับทุกคนคือ เรายังไม่ค่อยได้ว่างจัดทรงเท่าไหร่นะครับคือวันนี้เราก็จะมา จัดทรง125ใหม่แล้วคนเราจะเป็นโหลดเราจะเอา แกนโช้คไปตัดนะครับใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ครับผม ก็จะไปให้ช่างไปตัดที่โรงกลึงนะครับผมก็แล้วเราจะไปดูว่าจะเอาไปตัดโรงกลึงไหนครับ คือตอนนี้รถมันเป็นทรงรถหนักนะครับคือ
Okay.
เป็นเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะครับคือยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับก็มีแต่ เปลี่ยนโช้คหลังแล้วก็ คือรถหนักนะครับตอนนี้ แล้วก็โช้คหน้าก็ยังเป็นโช้คเดิมนะเมื่อวานเราก็ไปรีวิวให้น้องๆดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปก็จะลงคลิปรีวิวก่อนแล้วก็จะลงคลิปจัดทรงนะครับคนคือตอนนี้เราก็จะมาจัดทรงแหละเอาง่ายๆวันนี้เราก็จะมาจัดทรงใหม่ก็เปลี่ยน
Okay.
เอาแกนกระบอกโช้คไปตัดนะครับคน ก็น่าจะถามน้องๆที่ขับ125ก็ พากันโหลดกันกี่นิ้วนะครับทุกคนคือผมน่าจะไปตัด2นิ้วแล้วก็โหลดลง นะครับทุกคนประมาณนี้แต่ว่าผมไม่ให้บางคนมัน อะไรวะเขาเรียกว่า แกนโช้คอ่ะมันขึ้นมาตรงนี้นะครับคือให้โหลดลง2นิ้วพอดีเลย2นิ้วพอดีป่ะวะ
พอดี
แต่ว่ากูเอาให้มัน
แม่นบ่ต้อง
ส่วนนี้ นะคนประมาณ2นิ้วน่าจะพอดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางแต่ว่าใส่ยางนี้ไปก่อนนะครับไปทริป เราจะไปทริปน้ำตกห้วยเชนะครับทุกคนวันเสาร์ที่20ทะเลกับบุรูครับ เราจะไปที่วันเสาร์นะทุกคนเสาร์ที่จะถึงนี้แต่ไม่รู้ว่าวันที่อะไร วันเสาร์ที่21นะครับ
20 20
20นะครับเจอกันน้ำตกห้วยเฉมันจาคีรี แล้วก็จะมาจัดทรงผมก็น่าจะเอาคันนี้ไปนะครับทุกคน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็พรุ่งนี้มื้อนี้ต้นนี้ไหม
งั้น
ก็พรุ่งนี้นะครับคนเราจะเอาน้องสีเบาไวรัสไป แล้วผมก็ ต่อไปช่างแหม่มก็จะไม่ได้มา
ใช่ครับจะไป
ทำคลิปด้วยนะครับก็จะไปฝึกงานสมุทรปราการใครที่เห็นอยู่แถวสมุทรปราการก็
ฝึกงานแล้ว เจอกันครับสมุทรปราการครับ
ฝากเล่นนะครับผม
<laughs> ผมอยากเจออยู่ครับ
ใครเห็นก็
ร่างกายต้องการปะทะพอดีเลย
ฝากเช็คของหน่อยนะครับผม แล้วกลับมาใหม่ไว้เจอกัน3 เดือน
เดือนค่อยเจอ
เจอกันหม้อหินขาวชัยภูมิ นะคนประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นโช้คเดิมๆยังไม่ได้โหลดอะไรนะครับถ้าโหลดทรงมันก็จะแบบ ได้กว่านี้นะครับทุกคน นี่น้องๆถามมาเยอะก็จัดให้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังถอดออกนะครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับผม
อันนี้
ที่จริงมันต้องใช้เป็นตัวทีนะครับเพราะว่าไม่มีนะ ก็จะขันน็อตด้านล่างประมาณ3ตัวนะครับ
ครับผมสองตัวเองครับ
ครับผมนี่ก็เป็นหัวสปาร์ค125ครับผม ใครอยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมกับคันนี้หมดไปเท่าไหร่ช่าง
หมด อ่า5-6 หมื่นได้อยู่ครับ
50,000นะครับผมคือ ซื้อรถ แทรกเตอร์คูโบต้าได้ครับผม
ใช่ครับผม
จ้างครับ นี่ครับผมก็เราก็ ถอดกระบอกโช้คหน้า110 ไอแล้วนะครับทุกคนคือ เราต้องขันอันนี้ออกไปให้กับลงกลึงเขานะครับ ประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าจะโหลดหน้าเท่าไหร่ดีนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะตัดกี่นิ้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน หน้าตัดประมาณ 2-3 นิ้วก็จะพอดีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้ คนคือเว็บลอยเอา <laughs> นี่ แล้วต่อไปเราก็จะเป็นทรงหล่อแล้วทุกคน นี่
ทรงร้อน
ตัดนี่ ตัดที่ยังน้องสนจิ ร่อนไปเลย ประมาณนี้นะครับ ปั๊มยังเป็นปั๊มของน้องสนจิเดิมๆนิดชินนะครับผม ประมาณนี้ฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไปเอา แกนโช้คมาจากโรงกลึงแล้วทุกคนคือเราตัดไป3 นิ้วนะครับทุกคนแต่ว่าตัดสปริงด้วยใช่ไหมช่าง
ใช่ตัดสปริงด้วย
ตัดสปริงด้วยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันสั้นเหลือเกินนะครับทุกคน
Okay.
รู้สึกว่ามันต่ำเหลือเกินนี้ทุกคนนี่ใส่เข้าไปในกระบอกมันก็จะประมาณนี้ ปื้อคือเตี้ยแต่เอามันขี้ได้จีบ้า
ปวดตามเนาะ
ต่ำมากเลยทุกคนนึกว่ารถเชงไปเอา ห่อสุดพี่เหรอ เอ้ยพอดีแล้ว
แม่นครับเนี่ย
เอาขึ้นสุดนี้นะคนเราน่าจะประกอบตรงคันเข้าสุดเลย ประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นทรงต่ำๆยังไงไม่รู้ทุกคนดูดิ
กับเฮีย
แล้วเราก็จะไล่ประกอบนะทุกคนคือ เราต้องประกอบดูนะครับว่ามันจะสั้นไหมนะครับทุกคน
ครับเฮีย
เราไม่รู้นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้ประกอบก่อนนะผม แกดีแท้ นี่ครับทุกคนไม่มีไหมอาม นี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับคือเราโหลดหน้าลงนะครับ นี่ครับ เย่เย่เย่ ให้พวกนี้จับรถไปจะเข้าแนวพี่นี่ใจเอง มาพี่ แล้วคนทรงรถก็จะประมาณนี้นะฮะคือเราโหลดหน้าไป2กี่นิ้วนะว่าสามนะ
ก็ประมาณ
3 นิ้ว
3 นิ้วครับ
คือเราตัดเป็น3 นิ้วนะครับ โช้คด้านหลังก็จะประมาณ280หรือ300นะครับทุกคน ประมาณ300นะครับ ส่งได้บ่ ที่ว่าน้องๆบอกว่าให้โหลดโช้คไง
มีแรงๆบอ
คือผมก็โหลดให้ทุกคนแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็น3 นิ้วครึ่งนะครับ ตัด แกนแล้วก็ตัดสปริงด้วยนะครับผม ประมาณนี้ ไปโชว์
Okay.
เขาบ้าง ยุบยุบยุบ เด้งเด้งเด้ง จังหวะยุบก็มีอยู่นะครับผม นั่นเหรออู้หมอบโคตรดีอ๋อ ลองหมอบโชว์ดู เฮ็ดท่าหมอบลงมันนี่อยู่ช่วงไหน
I don't believe in destiny.
เนี่ยเนี่ย
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of
ท่านี้ ว่ามีดอกนี้ว่าเห็นทางนี่ นี่
ความขันเดียวไม่ได้แบบ
jealousy.
กูไอ้สะบัดตุลุยเรื่องเหรอ
มันสะบัดนี่เหรอมึง
ตั้งไหนเหรอตั้งขาครูด้วย เดี๋ยวยังครูก่อน
บอกกันว่าเป็น
ตั้งครู
เว็บคืออยู่
เว็บทำไม
นี่เรา
ตัวเก่า
การท้ายไปคือนี่ไปนี่ไปหมอว่ามึงจะสะบัดตาย
ไปดึงนะ ดึงไป
ช่างพี่คนนี้น่ะ
ทำไม่ได้เด้มึงเห็นไหม
อ๋อ
โอ้
ไปไหน
นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วใส่เพลงครับ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me.
ทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคนอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ คันนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเสี่ยโบนะครับทุกคนไป
เดี๋ยวมันต่อยนานนะ
อย่าเหอะเธอซีบ้าเถอะ
อย่า
ตรงนี้เรามันหยิบพอผสมนะเฮ้ยหนุ่มนี่มันกันได้เป็นหนุ่มจะหลงเรือ ใจจะคนตีมาแต่อีนี่ฟ้าได้สักกระเบือ